เปิดตัวอย่างยอดเยี่ยมสมกับตำแหน่งแชมป์กีตาร์คลาสสิกระดับนานาชาติ น้องณดล จูทะสมภากร อัจฉริยะจากแบรนด์จูเนียร์ที่มาดวลดนตรีกับพี่โตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรในคอนเสิร์ต Play Day ที่ผ่านมา และยังสร้างความทึ่งสุดๆ ด้วยการนำทีมสุดยอดอัจฉริยะอีก สิบ คนจาก BRAND'S Junior Genius Show Season หนึ่ง มาแจ้งเกิดเปิดโชว์กันสดๆ บนเวทีคอนเสิร์ตของพี่โตศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ซึ่งเรียกเสียงกรี๊ดและสร้างความประทับใจจากผู้ชมทั้งฮอลล์เป็นอย่างมาก
พี่โตมีวันอยากเล่น พวกผมก็มีวันอยากโชว์กับ The Gang Brand Junior Genius Show ครับ
ผมคิดว่าผมเองแล้วก็คนดูทุกคนนะครับคงทึ่งและประทับใจในความสามารถของเด็กที่อายุ หกถึงเก้า ขวบนะครับ ทุกคนมีความสามารถมากๆ ดีใจที่เห็นเยาวชนไทยตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรักขนาดนี้ครับ ขอขอบคุณแบรนด์จูเนียร์มากๆครับผมที่ทำให้มีโอกาสนี้ครับผม
ติดตามกิจกรรมอัจฉริยะแบบแบรนด์จูเนียร์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบรนด์จูเนียร์ ดอท คอม หรือมากดไลค์เป็นแฟนเพจได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แบรนด์จูเนียร์ไทยแลนด์ นะครับ